สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลินนะคะจาก Option โฟร์ Wheel ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับพี่เกลนะคะ ให้พี่แนะนำตัวก่อนเนาะ
ชื่อเกลครับ ก็อายุ ยี่สิบเก้า ปี <laughs>
<laughs> พี่ชื่อเกลใช่ไหมคะอายุยี่สิบเก้า
ครับผม
พี่เขาแนะนำตัวเองโปรโมตตัวเองด้วยอ้าวแล้ววันนี้นะคะ พี่เขามาแต่งรถที่ร้านไหนคะ
ร้าน พี่เล็ก พี เอ็ม วาย ครับ
อ๋อร้านพี่เล็ก พี เอ็ม วาย นะคะ เดี๋ยววันนี้ให้พี่แนะนำค่ะว่าพี่แต่งอะไรบ้างกับเจ้า Raptor คันนี้ที่ร้านพี่เล็ก
ครับผมที่ร้านพี่เล็กผมก็จะมีกันชนหน้านะครับ แล้วก็ roll bar หลัง แล้วก็กันชนหลัง
อ่ะ
ครับก็จะทำอยู่สามอย่าง
ก็คือ ค่ะคันนี้นะคะก็จะมีเสริมกันชนเหล็กด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นของ Option รุ่น Option X นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีตัว roll bar หลัง
ก็จะเป็นของ
ค่ะ
Option เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาให้พี่เขาพาไปดูเลยค่ะ
ครับผม
อ่าตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัว roll bar รุ่น Option X นะคะทำไมพี่เกลถึงเลือกตัว roll bar Option X
คือว่าผมดูสไตล์แล้วมันมันเหมาะสมกับ Raptor ดีครับ ถ้าจะไปใส่ของอันอื่นผมว่ามันไม่ค่อยสวย ผมชอบแบบนี้มากกว่าครับ
มันดูดุใช่ไหมคะมันดูดุดู
มันแลดุดีครับใช่ครับ
เพราะว่า Raptor มันเอ่อใส่ลุยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นท้ายท้ายตัวนี้ก็เห็นเป็นของ Option ด้วยเหมือนกัน คือคันนี้แต่งเต็มมากเลย
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ คืออันนี้ที่ใส่นี่คือพี่เอาไว้ไปลากเรือด้วยใช่ไหมคะหรือว่าไง
ใช่ครับเอาไว้ลากเรือด้วยครับ
อืมก็คือเรียกว่าแต่งแล้วก็คือพี่เขาเอาไว้ใช้งานจริงด้วย ไว้ใช้ลากเรือด้วยค่ะทำไมถึงเลือกเป็นตัวรุ่น
ครับ
Fighter ตัวรุ่นนี้อะคะ
ทำไมถึงเลือกตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้มันสมดุลกับกันชนหน้าครับ เพราะว่าสีมันจะได้เหมือนกันครับ
อ๋อชอบในเรื่องของสีขอบคุณค่ะ
ครับผม ใช่ครับแล้วก็ลายเขาก็สวยดีด้วยครับ ก็เลยชอบ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ลินถามนิดนึงค่ะว่าเห็นพี่แต่ง
ครับ
Option รอบคันเลยทั้งด้านหน้าท้ายแล้วก็ roll bar
ใช่
ทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์ Option นะคะ
อ๋อ ที่ว่าเลือกเป็นแบรนด์ Option ก็เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ พอดีว่าพี่เล็กเขาก็แนะนำมา แล้วพอใส่ขึ้นมันก็แลแบบสมดุลกับรถดีครับ ผมก็เลยชอบแบรนด์นี้ไปเลย
อ๋อ
ครับ
ก็คือว่าพี่เขานะคะเข้ามาที่ร้านพี่เล็ก พี เอ็ม วาย นะคะ แล้วก็พี่เล็กช่วยแนะนำ แล้วพอใส่พอติดตั้งแล้วคือพี่เห็นแล้วพี่ชอบเลยไหมคะ
ใช่ครับ ชอบเลยครับ
อ๋อ อันนี้ถามนิดนึงค่ะ คือพี่แต่งทีเดียวเลยหรือว่าเราค่อยๆทยอยมาแต่งคะ
อ๋อค่อยๆทยอยครับเริ่มเริ่มแรกผมก็จะใส่กันชนก่อนครับแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนพอกันชนหน้ามันสวยดีก็เริ่มมาเปลี่ยนข้างหลัง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยน roll bar ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
พอหลังจากที่พี่มาแต่งครบเซตแบบเนี้ยค่ะ พอเราเห็นรถครั้งแรกเรารู้สึกยังไงคะ
ครับ ตอนแรกๆที่ว่ายังไม่ได้แต่งนี่ผมก็คิดว่ามันจะไม่เข้ากันนะครับที่ว่าใส่แต่พอใส่มาแล้วนี่มันก็รู้สึกว่าประทับใจครับมันว้าวเลยครับมัน
ว้าวเลยไหมคะ อ๋อ
perfect ไปหมดเลยกับรถ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
เข้ากันมากครับผม
ค่ะ แล้วก็ที่พี่ชอบหลักๆก็คือจะชอบด้วยในเรื่องของสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับเน้นของสีมากกว่าครับผมจะชอบสีแบบด้าน
อ๋อ ค่ะ คือสีอันเนี้ยมันจะเป็นสีเฉพาะ มีเฉพาะที่ Option โฟร์ Wheel เท่านั้น เราเรียกว่าสีโฟร์
ๆอ๋อ
เค ค่ะ
ครับผม
ซึ่งมันดูแล้วมันจะเข้ากับตัวบันไดข้างของ Raptor มากๆเลยค่ะ
อืมครับ ผมชอบ
ก็ต้องขอบคุณพี่เกลมากๆนะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลินก็ต้องขอขอบคุณพี่เกลนะคะ ขอบคุณค่ะที่ให้เราได้ถ่ายรถรีวิวนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับ